อ่าหลังจากเราแตก RAR แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการย้าย <coughs> obb นะครับเอาง่ายมากครับ เราก็จะใช้แอป อี เอส นะครับ เปิดเข้าไปในแอป อี เอส กดตรงความจำเครื่องเลยนะครับ แล้วก็หาไฟล์ที่เราแตกเมื่อกี้ก็จะอยู่ใน Mega เหมือนเดิม Mega Download นี่ครับ obb มาแล้วนะครับ แต่ไฟล์ zip ผมล้างไปแล้ว ความจำมันเยอะมาก เนื้อที่ผมไม่พอ เอ่ออันนี้เราก็เปิดเข้าไปดูใน obb นี่ครับ ไม่ใช่ย้ายไฟล์นี้นะครับ ย้ายไฟล์ที่อยู่ข้างใน นี่ครับ ย้ายโฟลเดอร์นี่นะครับ <coughs> ใช่หรือเปล่า เรากดเข้าไปดูก่อนก็ได้ ครับ มันจะขึ้นคำว่า main นะครับแล้วเราถอยออกนะครับ ย้ายโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ โดยการกดแช่ไว้นะครับทำการย้ายโดยการกด สาม จุดด้านขวา นี่ครับ หาว่าย้ายไปที่ นี่ครับ ย้ายไปที่แล้วก็หา Android นี่นะครับ เลือกที่ Android เลือกที่ obb นะครับ เราก็ตกลงเลย อ่าย้ายไปแล้วนะครับ แล้วเราก็กดถอยหลัง แล้วมากดติดตั้งตัว เอ พี เค โอเคนะครับ กดติดตั้งก็เป็นอันเล่นได้ โอเคนะครับ